คลิปนี้นะครับเราก็จะมาสาธิตวิธีแก้ไขปัญหา Play Store นะครับ Play Store ค้างอืดนะครับโหลดไม่ได้เกิดข้อผิดพลาดนะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับ Play Store ที่เราใช้งานไม่ได้นะครับดาวน์โหลดไม่ได้แอปค้างนะครับขึ้นหยุดการทำงานนะครับเข้าแอปไม่ได้แอปอืดแอปช้าแอปรวนนะครับเกี่ยวกับ Play Store นะครับทำอย่างไรนะครับอันดับแรกที่เราต้องแก้ไขคือ หนึ่ง ปิดเครื่องเปิดใหม่ซะก่อนนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับปิดเครื่องเปิดใหม่ซะก่อนนะครับบางคนนะครับเครื่องอาจจะรวนอาจจะค้างนะครับไม่เคยปิดเครื่องเลยนะครับเครื่องร้อนนะครับมันก็ทำงานผิดปกติได้เช่นเดียวกันนะครับพอเราปิดเครื่องเสร็จปุ๊บนะครับแล้วเราเปิดขึ้นมาใหม่แล้วเรามาเข้าอีกทีนะครับบางคนก็จะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้นะครับแต่ถ้าใครที่ยังดาวน์โหลดแอปไม่ได้ทำอย่างไรให้เข้าไปที่การตั้งค่าก่อนเสร็จแล้วไปที่คำว่าแอปหรือจัดการแอปเสร็จแล้วกดไปหา Play Store อ่าเลื่อนไปหา Play Store นะครับ Play Store อยู่ไหนนะครับเลื่อนไปอ่าเลื่อนไป Play Store อยู่ไหนเอ่ยนะครับเลื่อนไปหา Play Store นะครับเดี๋ยว Play Store อยู่ไหนนะรอแป๊บหนึ่งนะครับเราจะเลื่อนไปหา Play Store อ่าเจอแล้วนี่ครับ Google Play Store นะครับกดเข้าไปเสร็จแล้วให้มาที่คำว่าการใช้เนื้อที่เก็บข้อมูลกดเข้าไปมากดล้างแคชตรงนี้เลยปุ๊บกดล้างข้อมูลตรงนี้เลยปุ๊บตกลงแล้วเราก็กดขีดสามขีดปัดทิ้งไปแบบนี้แล้วเราก็จะเข้า Play Store ใหม่แบบนี้เห็นไหมครับแล้วเราก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับง่ายไหมนะครับให้ทำวิธีนี้นะครับส่วนมากจะหายนะครับแล้วก็จะกลับมาใช้งาน Play Store ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับต่อมานะครับอีกวิธีหนึ่งคือกดเข้าไปที่โลโก้ตรงนี้เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่าตรงนี้กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับเสร็จแล้วให้มาที่คำว่าเกี่ยวกับกดเข้าไปมันจะมีคำว่าอัปเดต Play Store เห็นไหมครับกดที่คำว่าอัปเดต Play Store นะครับกดรับทราบนะครับถ้าใครเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วแต่ถ้าใครที่เป็นเวอร์ชันเก่านะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตั้งหรืออัปเดตตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับแล้ว Play Store ก็จะอัปเดตตัวของมันเองให้เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับเราก็จะสามารถกลับมาใช้งาน Play Store ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะช่วยแก้ไขปัญหานะครับสำหรับใครที่ Google Play Store มีปัญหานะครับก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ